สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่เอฟมีคลิปในใจนะที่จะทำนะนั่นก็คือ เมื่อเช้าเนี่ย ออกไปจะไปซื้อหัวอาหาร นะครับหัวอาหารและอาหารไก่เนี่ยเข้ามาไว้ในฟาร์มเนาะก็ตั้งใจว่าจะซื้อหัวอาหารไก่เล็กนะครับผมหัวอาหาร หมูรุ่นนะครับข้าวเปลือกข้าวโพดนะแต่พอดีพอไปถึงที่ร้าน อาหารมันเขาเพิ่งไปซื้อนะครับที่บริษัทใหญ่แล้ว มันยังเข้ามาไม่ถึงในร้านย่อยนะครับผม ก็เลยไม่ได้นะครับก็คือตั้งใจจะทำให้ดูว่าวันแรกนะครับของไก่ที่ออกจากไข่เนี่ย <laughs> จนถึง ชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็จนถึงตอนที่เราจับส่ง FC เนี่ยนะครับ ในรุ่นต่างๆนะครับรุ่น เดือนหนึ่งรุ่น5 6 ถึง 7 เดือนนะครับผมหรือว่า ในรุ่น ทำให้แข็งแรงแล้วนะฮะ ทำให้แข็งแรงแล้วนะครับแล้วก็ส่ง FC เนี่ยนะครับทั้งฟาร์มเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างนะครับผมจะให้ดูอย่างละเอียดนะหลังจากที่เคยทำไปเมื่อคลิปที่แล้วที่ให้ดูอาหารว่าใช้แค่3ตัวนะ ก็อยากจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างตั้งแต่ออกจากไข่วันแรกนะครับผมจนถึงสิ้นสุด นะครับสิ้นสุดระยะเวลาในการดูแลเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ไง ก็เลย ได้คุยกับทางร้านไว้แล้วเดี๋ยวงวดหน้าจะทำให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มาเช้านะครับได้ไปส่ง ไก่นะครับให้ FC นะครับผมอีก 1ตัว
สวัสดีค่ะวันนี้พี่เอฟมีส่งไก่หนึ่งกล่องนะคะ
นะฮะก็เป็นไก่ รุ่นประมาณ7 เดือนนะครับผม
ให้กับ FC กำลังจะ
ซึ่งเอาไปแล้วได้3วัน นะแล้วก็ถ้ากลับเข้ามาอีกว่าอยากจะได้อีกสักตัวหนึ่งก็ส่งตามตูดไป้ให้นะครับอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
ไปแล วส่งหนึ่งกล่อง
นะฮะแล้วก็
รอรับด้วยนะคะโต๊ะปลายทาง
พอดีก็เลยอยากจะมาทำคลิปตัวนี้ให้ดูกันก่อนเนาะว่าเอ๊ะ นะครับบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่ามีข้อสงสัยนะว่า เคยไหมที่เรา ดูแล นะครับไก่เราอย่างดีนะฮะ ตั้งแต่ พ่อแม่พันธุ์เริ่มผสมนะครับผมทำล็อกทำล้าวหรือว่า จัดที่ให้ไข่อย่างดีนะครับผมพอลูกไก่ นะครับออกจากไข่วันแรกนะครับบางคนก็ ให้แม่เลี้ยงนะครับขังสุ่มให้เลี้ยงจนแข็งแรงแล้วก็ค่อยปล่อยออกหากินนะครับบางคนก็เอามา เลี้ยงเองนะครับเอามาเลี้ยงเองก็อยู่ในกล่องอนุบาลนะครับอย่างดีนะครับทำตามแต่ละพื้นที่นะครับอย่างดีว่าไก่ไม่ป่วยไม่โทรม นะฮะ แล้วก็กินอาหารอย่างดีนะครับผม ทุกตั้งไล่รุ่นมาเลยนะครับไล่รุ่นอาหารมาจนถึง ปล่อยอยู่ล้าวอยู่ฝูงเลยนะครับพ่อแม่ พันธุ์คัดอย่างดีนะครับผม แม่พันธุ์ก็ตัวใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ นะฮะ พ่อไก่ก็สูงชะลูดนะครับผมสูงใหญ่กระดูกโครงสร้างดีนะฮะ แล้วทำไมนะครับลูกไก่นะครับพอถึงอายุ ที่เราจะต้องจับ นะครับออกมาทำ อะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นไก่ที่จะชั่งกิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ที่ประกวดความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ที่ ใช้พละกำลังความแข็งแรง ทำไมกระดูกโครงสร้างนะครับผมเล็กหรือว่าขนาดเล็กนะครับไซส์เล็กนะฮะ คือลอย ตัวเนี่ยอยู่ประมาณ โล9นะครับตั้งแต่โล9จนถึง2โล3อย่างนี้นะครับน้ำหนักมีอยู่แค่นี้เอง นะครับจับตัวเล็กๆนะครับบางๆน่ารักเชียร์ไม่ดูกระไก่แบบว่าทรงน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะฮะ อ้าว มันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับผมมันมีหลายปัจจัยมีหลายกรณีศึกษามากนะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยคงจะยกตัวอย่างมามันไม่โดนควบคุมครอบคลุมนะครับ ทุกตัวอย่างที่อยากจะยกมาให้นะครับแต่ก็อยาก จะบอกนะครับยกตัวอย่างมาเท่าที่ PF เคยเห็นแล้วกันนะเท่าที่ PF เคยเจอเองนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับผม เอาอย่างแรกเลย นะทุกอย่างดีหมด พ่อแม่พันธุ์ดีหมดอาหารดีหมดที่พักดีหมดนะครับลูกไก่ออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับตอนออกมานะแข็งแรงสมบูรณ์ แต่พอมาช่วงอยู่ในกล่องอนุบาลนะครับอาจจะเกิดการป่วยนะครับ อาจจะเกิดการป่วยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับคือป่วยเล็กๆน้อยๆเป็นหวัดซึมๆไม่กินข้าววันสองวันอย่างนี้เราไม่ใช่ปัญหานะครับผม ปัญหามันก็คือป่วยหลายวันนะครับคือ ประมาณว่าหูตาแฉะนะครับผมหูตาแฉะตาปิดไม่กินอาหารมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ทำให้ไก่ผิดรูปนะครับผมผอมบางจับตัวดูแล้วนะครับกระดูกหลังขึ้นกระดูกหน้าอกขึ้นนะครับผมปีกยาวอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาใช้ยารักษา พอเราใช้ยารักษาเนี่ยแล้วไก่มันฟื้นนะครับแล้วเราก็มาปรับ อาหารนิดนึงนะครับเพิ่มเป็นอาหารโปรตีนสูงเข้ามาทำให้ไก่ฟื้นสภาพแล้วก็ อ้วนจ้ำม่ำเหมือนเดิมนะครับในตอนเป็นลูกไก่นะ นั่นแหละครับ ตัวนั้นแหละนะฮะ เจ้าไก่ตัวนั้นแหละอาจจะแคะแกนนะครับ ตอนพอโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ อาจจะแคะแกนในอายุที่ไล่เลี่ยกันนะครับ ผมชุดเดียวกันนะครับ พวกชุดเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะน้ำหนักตัวเนี่ยชั่งแล้วได้สัก2โล6 2โล7นะครับไอตัวนี้อาจจะได้สัก2โล2 2โล3แบบนี้นะฮะเพราะว่าเขาเกิดอาการป่วยตอนเล็กนะครับผมแต่ถามว่ามีปัญหา ในระยะยาวไหมนะครับ พอเขาอายุดีนะครับ โครงสร้างเขาก็จะขยายใหญ่ นะครับ พอเขาอายุดีหมายถึงขน ผัดขน ไม่ต้องถึงลูกถ่ายนะครับ เอาแค่ผัดขนลูกแหลม หรือว่าแซมกาอย่างเงี้ย แค่ลูกแหลมเนี่ยเขาก็อาจจะ ขยายโครงสร้างขึ้นมาเท่าๆกับรุ่นพี่หรือคอกเดียวกันนะครับในรุ่นนั้นนะครับ อีกกรณีหนึ่ง นะครับ คือพอเราเอาลงล้าวดิน นะครับ พอเราเอาลงล้าวดินเสร็จปั๊บ ไก่นะครับ ปรับสภาพไม่ทันตัวอื่นนะฮะคือตัวอื่นพอลงล้าวดินเสร็จแล้วคือตัวแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีภูมิคุ้มกันไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวที่ปรับสภาพได้ดีนะครับ ก็กินอาหารได้ดีไม่ผอมไม่ป่วยไม่โทรมนะครับเขาก็จะ พอเราเอาลงจากล้าวอนุบาลมาอยู่ล้าวดินเขาก็จะพัฒนา ต่อเนื่องไปได้นะครับ แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่จะหยุดชะงัก หยุดชะงักคือ1นะครับอาหารที่เคยกินอาจจะไม่กินด้วยความเครียดด้วยความปรับสภาพสิ่งแวดล้อม ปรับสภาพที่มาอยู่กับฝูงใหญ่ๆไม่ได้นะครับ ผมอาจจะวิตกจริตเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับ ว่าเขาจะวิตกจริตเรื่องอะไรนะครับ แต่เราก็กะได้ว่าเขาปรับสภาพไม่ได้นะฮะ คือไม่ยอมกินอาหารสัก อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ คือกินแต่กินได้ไม่เต็มที่กินก็ระแวงรุ่นพี่มาไล่ทำร้ายอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยจะทำให้เขา หยุดการเจริญเติบโตไปช่วงขณะหนึ่ง นะครับพอหยุดการเจริญเติบโตไปช่วงขณะหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้ไซส์นะครับ หรือน้ำหนักตัวนะครับ แล้วก็กระดูกโครงสร้างเขาเนี่ย เล็กนะครับ เล็กลงนะครับ ผมไม่ใช่ว่าเล็กลงที่มันขยายแบบเจริญเติบโตไม่ต่อเนื่องนะครับ ผม พอเราจับขึ้นมาเพื่อจะใช้งานเนี่ยน้ำหนักอาจจะอยู่แค่ โล9 2โล2โล1อย่างนี้นะครับ ผมถ้าเกิดจับเป็นไก่กิโลก็จะไม่ได้น้ำหนักนะฮะซึ่ง นะครับถ้าเป็นไก่ที่ต้องใช้พละกำลังหรือไก่กีฬานะครับ ก็จะได้โครงสร้างที่เล็กนะฮะ แต่ถ้าเกิดปัญหาคือถ้าเกิดเป็นไก่กีฬาเนี่ยนะครับเราก็จะรอก็จะเหมือนกรณีแรกครับ รออายุนะครับผัดขนสักนิดหนึ่งนะครับ น้ำหนักตัวและโครงสร้างเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาเท่าเดิมนะฮะ แต่ถ้าเกิดปัญหาคือถ้าเราเป็นไก่กิโลปัญหาเกิดครับ เพราะว่ามันถึงอายุที่ต้องจับขายแล้วนะครับ ก็จะ ขายไม่ได้ราคานะฮะ กรณีที่3นะครับผมมีหลักๆเลยนะครับ3กรณีนะฮะที่ PF เคยเจอนะ ในกรณีอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้นะครับผมอาจจะมีนี่แหละแต่ละอาจจะยังไม่ PF อาจจะไม่ได้เจอเองนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังที่ทั้งแค่3กรณีนะครับกรณีที่3คือพอไก่ลงมาอยู่ล้าวแล้วนะครับผม ออกไปหากินไม่เป็นนะฮะรอแต่เจ้าของเอาอาหารมาให้กินนะครับซึ่ง นะปัญหาตรงเนี้ย จะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดตอนเราเอาลงจากกล่องอนุบาลแล้วหัดให้ไก่เนี่ยมาอยู่ในเล้า ดินอนุบาลกว้างๆนะครับหรือว่าเราค่อยๆปรับสภาพให้เขาออกมาหากินเองให้เป็นเนี่ย นะมันก็จะมีไม่กี่รุ่นนะครับที่พี่เอฟ เจอมาก็จะมีรุ่น2รุ่นที่เรารีบ ที่กรงอนุบาลมันรันกันเข้ามาแล้วมันแบบว่าไล่กรงไม่ทันนะครับผลผลิตมันออกมาเยอะเกินนะครับ ชุดที่เรายังไม่พร้อมที่จะลงดินแล้วก็เอามาลงดิน นะช่วงนั้นนั่นแหละนะครับไก่เขาก็จะออกหากินไม่เป็นนะฮะพอออกหากินไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะนอนรอนะครับนั่งรอนอนรออยู่หน้าเล้ารอให้เราเอาข้าวไปให้นะครับเช้ากับเย็นนะฮะช่วงที่เหลือเนี่ยเราก็จะไม่เขาก็จะไม่ได้กินเพราะว่าเราก็จะไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าไก่มันอยู่เล้ากว้างแล้ว ก็ทำให้เขานะครับไม่มีสารอาหารนะครับไปเลี้ยงนะฮะแล้วก็ อยู่ที่ฤดูกาลด้วยใช่นะฮะอยู่ที่ฤดูกาลนะครับบางปีเนี่ยถ้ามันแล้งจัดๆนะครับผม เขาหากินเองไม่ได้นะครับคือแบบ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ไม่ได้เจริญงอกงามเท่าที่ควรนะครับอันนี้คือเท่าที่สังเกตมานะที่ผมเคยเห็นนะครับในปีนั้นเนี่ยก็จะทำให้ไก่เราเนี่ยไม่โตด้วยเพราะว่า1ไส้เดือนไม่มีนะครับแมลงไม่ค่อยมีพืชผักนะครับผลไม้ที่เรากินและกินไม่ทันเนี่ยที่จะร่วงจากต้นไม้ลงมาพวกมะม่วงพวกมะละกอสุก พวกกล้วยอะไรเงี้ยมีไม่เยอะก็ทำให้ไก่เขาแบบว่าไม่หากินได้ไม่สะดวกนะครับผมปวกด้วงนะครับพวกแมลงตามดินทั้งหลายแหล่เนี่ย มีปริมาณไม่ได้เยอะอุดมสมบูรณ์มากนักนะครับผมคือไม่ได้เกิดหน้าฝนเอางี้ดีกว่าช่วงที่กำลังเจริญเติบโตนะฮะเจอช่วงหน้าแล้งหรือหน้าหนาวก็ยังพอทนพอเจอหน้าแล้งเนี่ยก็ทำให้ถ้าเกิดไก่เนี่ยเขาคุ้ยเขี่ยหากินไม่เป็นแล้วก็เรา support เรื่องอาหารตอนเย็นเนี่ย ไม่มากพอนะครับไม่พอเพียงต่อเขาเนี่ยก็จะมีเป็นบางตัวนะครับที่จะ แคะแกนนะครับ ที่จะแคะแกนแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับผมแต่พวกเนี้ย นะครับถ้าเกิดพ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกที่เอ่ยมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมถ้าเกิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรา ไซส์ใหญ่นะฮะถ้าเกิดพ่อแม่พันธุ์เราไซส์ใหญ่นะครับผมถ้าเป็นไก่สวยงามแล้วไก่ประกวดไก่สวยงามนะครับแล้วก็ไก่ที่เป็นไก่กีฬาเนี่ยนะครับเรารอให้เขาอายุเต็มที่สักนิดนึงเนี่ยโครงสร้างกระดูกเขาก็จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาเราอาจจะไม่เล่นช่วงลูกหนุ่มนะครับเราก็จะไม่เล่นลูกแหลมลูกแซมอะไรประมาณนี้นะครับผมโครงสร้างเขาก็จะได้นะครับแต่ปัญหาก็จะเกิดสำหรับเพื่อนๆที่เพาะเป็นไก่กิโลนะครับผมที่ต้องการน้ำหนักในระยะเวลาที่จำกัดนะครับคือ 6-7 เดือนนะครับ ก็อาจจะเสียประโยชน์นิดนึงนะครับเรื่องที่ไก่ไม่เจริญเติบโตนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไก่กิโลเนี่ยเขาก็จะ ไม่ค่อยปล่อยกว้างอยู่แล้วนะครับผมเขาก็จะอัดอาหารนะครับเป็น step step ไปมั้งนะเพราะว่าถ้าเกิดของ PF ถ้าเกิดเป็นไก่กิโลนะฮะ ถ้ามีบางชุดที่มันใช้ไม่ได้และต้องการคัดเป็นไก่กิโลเนี่ยพี่เอฟก็จะให้กินอาหารแบบเต็มที่นะครับผมคือไม่ใช่หัวอาหารอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นอาหารธรรมชาติทั้งหลายแหล่นะครับผมเปลี่ยนลำข้าวโพดข้าวสวยสุกข้าวสุกนั่นแหละข้าวสวยสุกทำไมวะข้าวสุกเอยนะครับอาหารหมา ที่นี่ของพี่เอฟคือไม่ใช่อาหารหมาสำเร็จรูปเป็นเม็ดนะครับอาหารหมานั่นได้แก่แบบว่าพวกเศษข้าวเศษอาหารนะครับที่ไม่มีก้างไม่มีกระดูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เขากินให้เต็มที่ให้เขา ให้เขาอ้วนนะครับให้เขาอ้วนภายในอายุ 6 เดือนนะครับก็จะทำให้เราชั่งกิโลขายได้นะ ก็ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับผมทำไมไก่นะครับกินดีอยู่ดีพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ทำไม ลูกๆออกมานะครับหลุดไซส์นะฮะ มันก็อาจจะมีหลายปัจจัยนะครับผมแต่ปัจจัยหลักๆก็จะประมาณที่เคยเห็นนะครับที่พี่เอฟเคยเจอมานะวิธีที่เราจะทำให้เขากลับมาไซส์เท่าเดิมก็คือวิธีโดยการใช้ระยะเวลานะครับผมก็รออายุเขานิดนึงนะครับเขาก็จะได้กระดูกโครงสร้างขึ้นมานะครับเหมือนเดิมแต่เย็นๆนิดนึงนะครับ ก็ไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมช่วงอายุเขายังได้ไม่เต็มที่เนี่ยนะกระดูกโครงสร้างเขาก็อาจจะยังเล็กนะครับเนื่องด้วยอาจจะหากินไม่ทันเพื่อนนะครับผมอาจจะป่วยตอนเล็กนะครับ อาจจะโดน ในฝูงเนี่ยไล่ทำร้ายนะครับผมจนแบบว่าสะบักสะบอมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แทนที่จะ เอาสารอาหารมาใช้ในการเจริญเติบโตก็เอาสารอาหารมาใช้ในการซ่อมแซมนะครับ การที่ทะเลาะกันนะครับตอนเล็กๆนะฮะ แล้วพอเราได้อายุสักนิดนึงนะครับอาจจะอายุสักประมาณ11เดือน12เดือนอย่างนี้นะครับผมก็คือแซมกานั่นแหละนะครับตัวเขาก็จะ ขยายใหญ่เข้ามาเท่ากับพวกเพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามกด Subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมช่วยกันแชร์ให้พี่เอฟด้วยนะครับผมจาก 70,000 นะครับตอนนี้ลุ้นเหลือเกินลุ้นให้ไป ให้ถึงแสนเร็วๆนะครับผมก็ช่วยกันนิดนึงนะครับถ้าเกิดสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่ฟังแล้วมีสาระก็แชร์ไปนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นเซียนอยู่แล้วนะครับเข้ามาดูแล้วมันไม่โอเคนะครับก็ไม่ต้องมาเม้นด่านะครับก็กดข้ามไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย